อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ โรงแรมมานอน
อยู่ที่ไหนคะ
<laughs> อยู่กรุงเทพ ไม่ใช่ นี่บ้านเราเองค่ะ บ้านใหม่บ้านใหม่ ห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนแขกค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ
แต่คนจีนก็นอนได้ คนไทยก็นอนได้
จริงเยอะจริงอ่ะ ก็คือว่าคลิปที่แล้วเราไปส่งน้องพิมพ์นอนที่ห้องเขาเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไล่มาบอกอ่ะปาแม่ไปเลยจุ๊บจุ๊บ
โดนไล่
good night ไปไปไปคือเขาอ่ะก็จะต้องการคือเขาใฝ่ฝันมานานแล้วว่าเขาอยากจะมีห้องนอนคนเดียว ห้องส่วนตัวของเขา เขาก็อยู่ห้องส่วนตัวเขาแล้วเขาก็บอกอ่ะพ่อแม่ก็ไปนอนห้องอื่นนะตอนแรกบอกว่าจะให้แม่นอนด้วยไหมเดี๋ยวแม่นอนข้างบนก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเขาบอกว่าไม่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 เขาจะนอนคนเดียว
เราเลยต้องมานอนห้องนี้กัน
ใช่ห้องเนี้ยเป็นห้องนอนแขก
รีวิวห้องนี้สักหน่อยไหม
อ่ะห้องเนี้ยเป็นห้องนอนแขกห้องห้องห้องที่เมื่อก่อนไม่มีทำไมเมื่อก่อนไม่มีแล้วทำไมถึงมี
ก็บ้านทั่วไปมีห้องนอนแขกไหม
บางทีก็มีบางบ้าน
ก็ป๊าอยากมีอ่ะเพราะว่า
ป้าบอกว่าเดี๋ยวเผื่อเผื่อแบบพี่ๆป้าจะมานอนเล่นหรือว่ายะเพื่อนแม่จะมาหรือเพื่อนน้องพิมพ์เพื่อนน้องพิมพ์บางทีแบบมาแล้วก็แบบว่าอ่าสมมุติว่าแม่แม่อยากจะมานอนด้วยหรืออาจจะมีเพื่อนที่เป็นผู้ชายอะไรอย่างนี้อ่ะก็ก็เพื่อนผู้หญิงก็นอนห้องพริมเพื่อนผู้ชายมานอนห้องนี้อะไรเงี้ยก็เลยทำห้องนี้ขึ้นมาซึ่งตอนแรกอ่ะก็จะให้ทำจะเห็นว่าเตียงมันไม่เท่ากันอ่ะมีสองกับหนึ่งใช่ไหมตอนแรกอะทำเป็นเตียงใหญ่แบบเนี้ยสองเตียงแต่ห้องมันแคบทำแล้วคับติ้วเดินตรงนี้ไม่มีที่เดินก็คือการมันติดเป็นพืชเลยอะมันไม่ได้มันมันคับไปก็เลยจำใจต้องตัดเตียงเนี้ยให้มันให้มันเป็นเตียงเดี่ยวจะได้มีที่ได้แล้วก็จริงๆอันเนี้ยฟูกไม่ใช่ของมันนะจริงๆฟูกมันก็จะเป็นฟูกหนาแบบเนี้ยแต่มันยังไม่มาเพราะว่ามันจะใช้ฟูกเก่าของน้องพิมพ์ที่บ้านโน้นก็เลยต้องตอนนี้ก็เลยเอา
หรือเพื่อนจิ๋ว
topper ชั่วคราวมานอนก่อนนะคะ
อืม
อ่าและอันนี้ก็เนี่ยเอาผ้าปูมาละ
อันนั้นเป็นตัวใหม่ที่สั่งมาสำหรับสำหรับห้องนี้แหละ
สั่งใหม่เออ แต่เรายังไม่มีผ้าปูที่เป็นเตียงเดี่ยวเลยบ้านเราไม่เคยมีเตียงเดี่ยวไงเราก็เลยเอาผ้าปูใหญ่มาเดี๋ยวเดี๋ยวมาปูนอนมีต้องปูเองเลยถ้าโรงแรมไม่ต้องนะ
นี่ให้ป๊านอนเตียงไหน
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าลองนอนดูก่อนที่ป้าไม่ปวดหลังแม่นอนเตียงไหนก็ได้
อืม
อ่าแล้วตรงนี้ก็ห้องก็คือจะเล็กๆไม่มีอะไรห้องนอนแขกก็แต่ว่าสวยนะก็ฝาผนังนี่ก็กุไม้แบบสวยงามนะมีตู้เสื้อผ้าใหญ่โตนี่ตู้เสื้อผ้าซึ่งไว้พวกหมอนอยู่เละเทะอยู่
อารมณ์เหมือนโรงแรมกันนะ
อ่าใช่แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งมีแบบลิ้นชักมีอะไรให้ที่วางของเสร็จสับอ่าวางให้เป็นระเบียบสิคะตรงนี้นะคะวางตรงนี้ค่ะอ่าค่ะนี่นะคะให้เรียบร้อยค่ะอ่าเห็นไหมเหมือนโรงแรมไหมให้เรียบร้อยกระเป๋านี่ไว้ข้างล่างนี่อ่า โอเค แล้วก็ห้องน้ำก็มีนะคะ ห้องน้ำแขก แต่ห้องน้ำแขกอยู่ในห้องไม่ได้เพราะมันไม่มีที่แล้ว <laughs> มันก็อยู่ข้างหน้าห้องนี้เอง
ไม่ใช่อยู่ในห้องไม่ได้เพราะว่าป้าออกแบบไว้สำหรับเป็นให้ใช้ทั่วไปไง
อ๋อ เผื่อว่าคนที่อยู่ดาดฟ้ามา
คนอยู่ดาดฟ้ามาหรืออะไรมาเช่า
rooftop party จะเข้าห้องน้ำก็ได้มาเข้าห้องนี้ได้
เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยลองสร้างห้องน้ำเพิ่มอีกห้องหนึ่ง
เออ แค่นี้ก็เยอะ
ตอนนี้ก็สิบสามห้องแล้วค่ะ
แค่นี้ก็เยอะจะแย่อยู่แล้วนะ อ่ะ
เฮ้ยออกมาข้างนอกนี่อาจจะดูแบบว่าอะไร
ดูเป็นไซต์ก่อสร้างนิดนึง คือในห้องก็เสร็จแล้ว แต่ข้างนอกอาจจะยังเป็นไซต์ก่อสร้าง เพราะว่าตรงดาดฟ้ายังไม่เสร็จไง
อะไรกันนี่
ช่างยังทำ
โหยแล้วแคมูลตรงนี้เดินละเมอออกมานี่ตกเหวเลยนะ
ถ้าใครละเมอคือตกเหวไปเลยนะคะ อ่า นี่ห้องน้ำ อ่า เปิดไฟก่อนค่ะ เปิดไฟอยู่ไหนคะ อ่า
ห้องน้ำก็ big cleaning ไปแล้ว สะอาดสะอ้าน
big cleaning แล้วสวยงามนะ เห็นไหม นี่ หอมฉุย
อืม
สะอาด จริงๆก็มาใช้ได้เลยวันนี้มาอาบน้ำห้องนี้ก็ได้นะ เพียงแต่ว่าไม่มีน้ำอุ่น <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะไปขออาบห้องจิ๋ว
เพื่อนทำน้ำอุ่นพอดีเขาปิดเอ่อปิดเบรกเกอร์ไป
เขาปิด ปิดเบเกอร์อยู่ ก็เลยยังอาบไม่ได้ แต่ก็ยัง
ไม่ได้ปิดเบรกเกอร์หรอกถ้าปิดเบรกเกอร์เราเปิดเองได้เรียกถอดลูก
ทุบ
circuit ไปอาจจะเข้าใจยากนิดนึง
เออ ก็คือใช้ไม่ได้อะสรุปง่ายๆอ่า มูลี่ สั่งจากที่ไหนรู้ไหมคะ สั่งจากอากง คือจริงๆเมื่อก่อนอากงอยู่ราชบุรีทำร้านคุณพรพม่าอยู่ราชบุรี แต่ปิดกิจการไปแล้วก็ย้ายมากรุงเทพได้ครึ่งปีแล้วไง ไม่ได้ครึ่งปีอะสิบเดือนแล้วมั้ง เอ้ยไม่รู้อะช่างเหอะแต่หลายเดือน ก็แต่ตอนนี้อากงยังสั่งได้อยู่ อากงก็สั่ง ก็ให้ช่างมาติด เออ
อย่างชุดนี้ก็ประมาณสองสามพันนะไม่แพง
ไม่ เออเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าไปสั่งร้านทั่วไปจะแพงกว่านี้ แต่อากงเขาก็ยังได้ราคา dealer อยู่ไง หัวฝักบัว ตอนแรกถอดออกเพราะกลัวมันเสียไง แบบว่าเขามาทำความสะอาดมายาแนวอะไรอย่างนี้ อ่ะ ใส่เข้าไป ซึ่งอันนี้ก็กลับหัวนะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่า เอ๊ะ คุณแม่มันกลับหัว เออ ช่างติดกลับหัว เดี๋ยวต้องให้ช่างลืม
ถ้ามึงต้องกำหัวใช้สิไม่ใช่
กลับหัวใช้มันต้องเสียบอย่างเงี้ยเหรอ
เราเสียบด้วย
อย่างเงี้ย
เออ
ตลกแล้ว ห้อยไว้ก่อน เอา
อย่าให้ตกนะ
ห้อยได้ ไม่ตกหรอกห้อยอย่างงี้ เฮ้ย มันจะตกอะสิ
แปลว่าวางพื้นพื้นเลยปลอดภัยกว่าครับ
เออไว้พื้นเลยค่ะ ปลอดภัยกว่า
อ่าเดี๋ยวบอกเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไง
เออ ก็มันยังยังมีพิการพิการอะไรไม่รู้
อ๋อเหลือนี่เหลือนี่ชั้นกระจกมันยังขาดชั้นกระจกอยู่ห้องน้ำพิมพ์ก็ขาดขาดชั้นกระจกเหมือนกัน
ตรงนี้เหรอ
ใช่ต้องมีชั้น
อ๋อเดี๋ยวช่างจะเอามาติดให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ม่านม้วนนี่ก็ของร้านคุณพรเหมือนกันนะ ให้อากงสั่งให้เลย เสร็จแล้วก็ปูที่นอนค่ะ
อ๋ออ๋อเนี่ยเออพอมาอยู่กับป้าเลยคิดว่าเนี่ยจะให้ฉันแบบทำตู้หัวเตียงนิดนึงเนาะ
อ๋อ เออ ไว้เผื่อวางของแบบชาร์จโทรศัพท์โทรศัพท์เนาะ
ไว้วางของ อืม
ต้องมีนะ เออ ใช่ ไม่มีที่วางโทรศัพท์เลยตอนนี้ ก็มาทดลองอยู่นะ แล้วก็จะรู้ว่า อ๋อ ต้องเพิ่มตรงนั้น ต้องเพิ่มตรงนี้ อย่างนี้เหรอ
อืม
เออ เดี๋ยวกะว่าพอชั้นสี่เราเสร็จอ่ะ เราก็จะย้ายมาอยู่เหมือนกันนะ เราจะย้ายมาอยู่เลยแล้วกัน
แล้วเราก็
ชั้นสามยังไม่เสร็จสระว่ายน้ำ
ไม่ต้องทำชั้นสามต่อแล้วช่างมัน
เฮ้ย ชั้นสามยังไม่เสร็จก็ ก็ทำไป แต่ว่าเราชั้น ชั้น ชั้นพิมพ์เสร็จแล้ว ชั้นเราเสร็จแล้วก็มาอยู่เลย
อืม
แต่ชั้นสระว่ายน้ำก็ค่อยๆตามมา อย่างนี้ดีไหม
อืม
อืม ตอนนี้ก็อาบน้ำอาบท่ากันเสร็จเรียบร้อยพร้อมนอนแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้นอนนะคะ เราไปอาบน้ำกันที่ห้องเด็กจิ๋ว เพราะว่าห้องแขกเนี่ยน้ำอุ่นมันยังไม่มาค่ะ ก็เลยไปอาบห้องเด็กจิ๋ว อาบน้ำห้องเด็กจิ๋วคือห้อง shower มันกว้างมากเลยนะป๊า
อืมกว้างเกินไป
เป็นไงรู้สึกยังไง
คือห้องตัวตัวห้อง
มันกว้างมาก
shower กว้างอ่ะรู้สึกดีแต่ทางห้องน้ำมันใหญ่เคว้งคว้างไปหน่อย
มันกว้างด้วย คือตอนอาบน้ำแล้วก็มองออกมา มันก็แบบห้องมันใหญ่ เหมือนแบบ
ใช่ใช่ปลาก็เหมือนกัน
มันเวิ้งว้าง คือห้องน้ำปกติมันก็จะเราอาบห้อง shower เราก็จะเล็กๆที่บ้านอย่างงี้ฮะ นี่มันกว้างๆแล้วมันก็จะแบบ
แต่มันไม่ได้รู้สึกไม่ดีนะมันรู้สึกแปลกๆไม่เคยไง
รู้สึกแปลกๆไม่เคยยังไม่คุ้น
แต่ว่าถ้า ถ้าชินน่าจะรู้สึกดีมัน
เออ มันก็สะดวก มันขาวๆดูสะอาดตาดี อยู่ๆไปก็ขอให้อย่ารก
อืม
อย่าให้ ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป ตอนนี้เราจะนอนแล้วใช่ไหม ยัง เอาโน้ตบุ๊กมาด้วย แล้วอยู่เหมือนอยู่โรงแรมเนาะ จิ๋วก็อยู่ห้องแบบไฮโซแบบเรียกห้องสูท อันนี้อยู่ห้อง ห้องต่ำสุดของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย ห้องเล็กๆแม่ห้องน้ำนอนอยู่นอกห้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ แต่ก็อยู่สบาย อยู่สบายนะ เนี่ยมีเน็ตใช้อะไรใช้เรียบร้อยนะคะ โอเคลากันไปก่อน บ๊ายบาย